สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาดู part ที่ หก กันนะคะ ข้อนี้เนี่ยน้องๆตอบผิด สอง ข้อสุดท้ายกันเยอะมาก เรามาดูว่าจุดไหนที่ทำให้เราผิดนะคะ มามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ เวลาทำ part ที่ หก อย่าลืมนะคะ ค่อยๆอ่านทำไปทีละประโยคประโยคประโยคนะคะ ตีความไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด แล้วก็อ่านครั้งเดียวจบเลยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าเป็น notice นะคะ ก็คือเป็นป้ายประกาศค่ะ เขาบอกว่ากรุณาโน้ตไว้ว่านะคะ ก็คือกรุณารู้ไว้ว่า South Lobby ก็คือ lobby ทางทิศใต้เนี่ยของตึกนะคะ จะถูกปิดค่ะจาก เจ็ดโมงนะคะ ก็คืออันนี้เป็น เจ็ดโมงตอนค่ำก็คือประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะ ในช่วงเย็นค่ำนี้นะคะ ไปถึง เจ็ดโมงเช้าเลยค่ะ tomorrow morning นะคะ ก็คือพรุ่งนี้เช้าเลย เขาบอกว่า routine นะคะ routine ก็คืออันที่เป็นกิจวัตรประจำวันจุดๆๆเนี่ยจะถูก perform นะคะ ก็คือเขาจะถูกมาดูอ่ะเขาจะถูกเอามาดูนะคะ ในในเรื่องของ heating and cooling system ก็คือจะมีคนมาดูนะคะ เกี่ยวกับระบบการให้ความร้อนนะคะ แล้วก็ทำความเย็นนะคะ ดังนั้น routine จุดๆๆน้องๆดู choice choice เนี่ยเป็นคำที่เป็นคำเหมือนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น word fam ถ้าเป็น part ที่ หก นะคะ จะมี grammar ออกประมาณ สอง ข้อ grammar ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง word fam เรื่องคำเชื่อมนะคะ เรื่อง tense เรื่อง pronoun นะคะ หรือว่าเรื่อง prepo นะคะ ก็คือคำบอกตำแหน่งอะไรต่างๆ เนี่ยก็มักจะออกอยู่นะคะ อยู่ สอง ข้อจาก สี่ ข้อนะคะอ่ะถ้าเป็น word fam เนี่ยน้องๆดูคำที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลัง ข้างหน้าน้องเจอ routine นะคะ แล้วก็ข้างหลังเจอ will ถ้าน้องเจอ verb อยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วข้างหน้าเนี่ยเป็น subject แน่นอน subject บวก verb subject ก็คืออะไร ก็คือคำนามนั่นเองค่ะ คำนามก็คือ routine maintenance นะคะ เป็น answer ตอบข้อ A ค่ะ ก็คือการซ่อมบำรุงที่เป็นประจำที่เป็นกิจวัตรเนี่ยนะคะ จะถูกทำนะคะ ในเรื่องของระบบการให้ความร้อนนะคะ แล้วก็การทำความเย็นนะคะ จากนั้นเขาก็พูดว่าจุดๆ the central air conditioning นะคะ ก็คือแอร์กลางเลย แอร์ตัวกลางเลยเนี่ยนะคะ จะถูกปิดค่ะในช่วงเวลานั้นนะคะ ก็คือช่วงตอนหนึ่งทุ่มนะคะ จนถึงเจ็ดโมงเช้าอีกวันนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก อันนี้เป็นคำเชื่อมนะคะ as a result นะคะ แปลว่าดังนั้นเป็นผลให้นะคะ ผลลัพธ์ก็คือว่าเขาจะมีการปิดเครื่องนั่นเองนะคะ ปิดเครื่องปรับอากาศ ข้อ B even though แปลว่าแปลว่าแม้ว่านะคะคำนี้ก็ชอบอยู่ต้นประโยคนะ แต่ว่าใช้กับประโยคขัดแย้งกันนะคะ ส่วน on the contrary ก็ใช้กับประโยคขัดแย้งเหมือนกัน แปลว่าในทางตรงข้ามนะคะ in comparison แปลว่าเปรียบเทียบค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นในเชิงเปรียบเทียบเนาะเขาพูดถึงว่าพอเขาจะซ่อมเนี่ยนะคะ เขาก็เลยต้องได้ปิดนะคะ ปิดแอร์อย่างนี้ก็ตอบข้อ A ค่ะ ทีนี้ สอง ข้อเจ้าปัญหานะคะ สอง ข้อที่น้องๆตอบผิดกันเยอะมาก เรามาดูว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็อ่านต่อเลยค่ะ เขาบอกว่าเราได้จัดตารางนะคะที่จำเป็นจุดๆที่จำเป็นนะคะ เพื่อที่นะคะ ให้เกิดขึ้นนะคะ ตอนนอกช่วงเวลาทำงานปกตินะคะ business hour ก็คือช่วงเวลาที่เราทำงานนะคะ regular ก็คือที่ทำงานเป็นประจำนะคะ take place ก็คือเกิดขึ้นค่ะ เขาบอกว่าเราได้จัดตารางสำหรับจุดๆที่จำเป็นให้เกิดขึ้นนอกช่วงเวลาที่เราทำงานปกติ ก็คือเขาทำอะไรดี ข้อ A ก็คือเขาดีไซน์ ข้อ B ก็คือการซ่อมนะคะ การซ่อมที่จำเป็น ข้อ A ก็คือการออกแบบที่จำเป็น ข้อ C การประชุมที่จำเป็น ส่วนข้อ D strategy ก็คือกลยุทธ์ที่จำเป็น ข้อนี้เป็นการซ่อมบำรุงค่ะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยน้องๆตอบถูกกันแล้วนะ ตอบว่า maintenance นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง แต่พอมาข้างล่างเนี่ยหลายๆ คนก็ไปตอบการประชุม หลายๆ คนไปตอบกลยุทธ์นะคะ ข้อนี้ก็คือเป็นการ repair นั่นเองค่ะ การซ่อมที่จำเป็นนะคะ เราจะไป ทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือหลังจากช่วงเวลาที่เราทำงานปกตินะคะ จากนั้นก็พูดต่อหนึ่งประโยคแล้วพูดว่า ถ้าคุณจำเป็นที่จะเข้าไปในตึกนะในช่วงเวลานั้นก็คือช่วงเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงเจ็ดโมงเช้าอีกวัน กรุณาใช้ล็อบบี้ทางเหนือนะคะ หรือว่าชั้น basement level entrance นะคะ ก็คือชั้นพื้นดินนี่แหละนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า They will be unlocked ค่ะ มันจะไม่ถูกล็อกนะคะ แล้วก็มันจะมีไฟสว่างให้นะคะ จะมีให้ทั้งสองพื้นที่เลยนะคะ basement นะคะ ก็คือเหมือนแบบชั้นใต้ดินอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเออขอบคุณนะคะ เขาเป็นผู้จัดการตึกเนาะ ทีนี้ประโยคตรงนั้นนะคะ น้องๆสังเกตค่ะ ประโยคข้างหน้าเขาพูดถึงช่วงเวลาที่เขาจะซ่อมนะคะ ส่วนประโยคข้างหลังเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเข้าตึกในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็ให้ใช้ช่องทางอื่น ดังนั้นตรงกลางน่าจะใช้คำว่าอะไร ข้อ A นะคะบอกว่า Office chairs หลายๆ คนตอบข้อนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเก้าอี้ของออฟฟิศหลาย ๆ อันเนี่ยนะคะ ที่เพิ่มเติมที่ extra เข้ามาเนี่ยจะมีให้ด้วย ซึ่งถ้าน้องๆไปพูดถึงเกี่ยวกับการ meeting นะคะ ก็น่าจะตอบข้อนี้ซึ่งไม่ถูกนะ ข้อ B บอกว่า เป้าหมายของเรานะคะก็คือจะลดนะคะความไม่สะดวกสบายในขณะที่คุณอยู่ในออฟฟิศให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นตอบข้อนี้เลยนะคะ ข้อ B ค่ะ ต่อไปข้อ C บอกว่า the thermostat setting needed to be reset นะคะ ก็คือเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ การ setting เนี่ยนะคะ setting เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถูก reset ค่ะ ส่วนข้อ D บอกว่าพนักงานนะคะ entrance code ก็คือโค้ดการเข้าของพนักงานนะคะ จะถูกเปลี่ยนอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับ แต่มันอาจจะมีข้อที่พูดว่าให้ไปเข้าตึกที่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโค้ดทางเข้าให้กับพนักงานนะคะ โอเค ก็ข้อนี้นะคะก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าคำศัพท์เนี่ยหลาย ๆ คนก็ เท่าที่พี่ดูเพราะว่าพี่เป็นคนแบบไปตรวจในนั้นนะคะ เวลาน้องๆ เวลาพี่โพสต์ไปเนี่ยน้องๆมาตอบเนี่ยก็จะช่วยกันตรวจนะคะกับน้องพีชนะคะ ซึ่งพี่ก็เห็นแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยที่ตอบถูกกันมาตลอดนะคะ ก็มาผิดข้อนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่พอจะรู้ศัพท์อยู่แล้วน้องๆหลายๆคนมีพื้นฐานอยู่แล้วล่ะนะคะ ติดตามกันมานานแล้ว ก็ขอให้ใช้ความละเอียดนิดนึงนะคะ ในการทำ part ที่ หก ค่ะ เพราะว่าไม่สามารถเว้นได้เลยแม้แต่ประโยคเดียวนะคะ แต่ละประโยคเนี่ยจะเชื่อมต่อกันสอดคล้องกันตลอดเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะสำเร็จสำเร็จค่ะ